นี่ค่ะมาคาเฟ่หรือมาร้านอาหารนะคะในยุคโควิด ด้านหน้านะคะจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนแล้วก็ลงชื่อนะคะ ทางเข้าค่ะ มีน้ำตกด้วยนะคะ นี่ค่ะดูน้ำตกค่ะ สวยมากเลยค่ะอันนี้คือทางเข้านะคะคือด้านหน้าค่ะ ทางเดินเข้ามานะคะ เดินลอดน้ำตกไปเลยเนาะ โอ้โห ผู้ทำดีจริงๆอ่ะ ไปทางไหนคะทางนี้ใช่ไหม โหบรรยากาศร่มรื่นจริงๆดีจริงๆอ่ะ เนี่ย เข้ามามีศาลา มีพระด้วยนะคะไปได้ทั้งสองฝั่งค่ะ เป็น Black Forest Cafe แล้วก็ Restaurant ค่ะ นะคะ โอ้สวยสวยจริงๆค่ะร่มรื่นด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่นั่งด้านในตรงนั้น
ไปเดินดูตรงนู้นก่อนก็ได้
ค่ะไปเดินชมเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็ได้
เดี๋ยวพาชมนะคะ สวยมากร่มรื่นจริงๆ
นี่คือทำครัวซองของบ้าน
นี่ในครัว นี่เขาทำเองทำสดๆเลยเนาะ นี่ นะคะนี่ในครัว บรรยากาศดีจริงๆบรรยากาศดีจริงๆค่ะ นี่มีภาพสามมิติด้วยนะคะใครมาแล้วก็ถ่ายรูป โอ้ยน่าเที่ยวมากเลย น่าเที่ยวมากเลยค่ะน่ามาค่ะ กำลังเตรียมงานลอยกระทงคืนนี้ กำลังเตรียมงานลอยกระทงคืนนี้เหรอคะอุ้ยดีจังเลยค่ะ นั่นนะสิฝนกำลังจะมาด้วยขออย่าให้ตกนะ
ยากครับผม
ให้ใครก็ได้ไปปักตะไคร้หน่อย
เดี๋ยวหนูไป
<laughs> เดี๋ยวหนูปักเองไปจัดเลยค่ะ
หนูน้ำท่วม
มีดนตรีสดใช่ไหมคะคืนนี้
ใช่
อ๋อมาได้เลยใช่ไหมคะคือไม่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วอะไร
ใช่ครับมาได้เลย
มาทานมาดื่มที่นี่ได้เลย
แต่ส่วนมากตอนนี้โต๊ะด้านหน้าตรงนี้จะมีคนจองแล้วใช่ครับผมจะมีแค่โซนด้านหลังฝั่งนี้แต่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เหมือนกันแต่อยู่ด้านหลังตรงโซนนี้ครับ
อ๋อ จองเต็มแล้วเหรอคะ อ๋อ ในคืนนี้จองเต็มแล้ว
ใช่แต่ด้านแค่ด้านหลังโต๊ะ
ด้านใน
และไม่ถึงด้านในด้าน
ค่ะด้านถัดไป
หลังเนี่ย ใช่ครับยังว่างอยู่
ยังว่างใช่ไหมคะคือ
ใช่ครับผม
walk in เข้ามาได้เลยเนาะ
ใช่แต่ถ้าตอนนี้ก็ถ้าลูกค้าจะจองก็จองได้นะครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ
บางทีอาจจะมีโทรมาจองเรื่อยๆ
เหรอคะ
ใช่
คือเรามาสั่งเครื่องดื่มแล้วสั่งทานข้าว
ใช่ครับจะเดินเดินเดินถ่ายรูปอะไรได้หมดเลยครับ
ได้ในคืนนี้ใช่ไหมคะลอยกระทง
ได้ครับ
ดีจังเลยค่ะ
มีกระทงให้ฟรีครับผม
อ๋อมีกระทงให้ฟรีด้วยดีมากเลยค่ะ เนี่ยภาพวาด3 มิติ ค่ะ สวยทุกที่เลยอ่ะ
หนูพาไปรอบหนึ่ง
จ้ะ
แต่ถ้าคุณป้ามาทานข้าวมาจอดข้างหลังได้เลยค่ะ
อ๋อมาด้านหลังก็ได้ใช่ไหมคะ
มันเข้ามาค่ะมาจอดข้างหลัง เข้าไปด้านหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทานอาหารนะครับหรือว่า
ยังค่ะ
เดี๋ยวเดินชมกัน เดินชมกันค่ะ โอ้โห
คุณป้าเดินก่อนเลย
ดูเขาทำสวยจริงๆร่มรื่นจริงๆ เนี่ยข้างในก็ยังมีโต๊ะ โอ้มีโต๊ะทุกที่เลย กว้างใหญ่ไพศาลจริงเขามีนานแล้วยังคะเนี่ย
ครึ่งปีแล้วมั้งคะที่เกิดมาแต่ตอนแรกหนูมามันยังไม่มีร้านอาหารตอนหนูมาแรกๆตอนนี้มี
เหรอ อ๋อ
คุณป้าลูกปลา
ว้าว ปลาคาร์ฟ ฝั่งนี้ก็มีภาพสามมิติ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
ใช้คนมาตังด้วยใช่
เนาะ
คนมาตังมาก็ได้คนธรรมดาไม่ค่อยมีอะไร
เออนั่นแหละ ทำดีมากๆเลย ร่มรื่น
กลางวันมีแดดก็ไม่ร้อน
ร่มรื่นสงบร่มเย็น ใช่เพราะว่าต้นไม้เยอะ ไปตรงด้านไหนคะตรงนี้หรือตรงนี้
ได้เดินได้เหมือนเราเหมือนเดินเราเดินย้อนกลับไป
เอ้าเหรอไม่เราไปด้าน
จะไป
เราไปทางไหนคะ ไม่ใครมาสร้างมาทำไว้เนี่ย
กลับมาที่ร้านกาแฟเหมือนเดิม
โอ้ย
คุณป้าไปยืนตรงนั้นนะหนู
ได้ค่ะ
ตรงนี้น่าจะถึงมากที่สุด